ผมอยู่สุพรรณมา 8 ปี บางครั้งเราอยู่หน้างาน แต่ด้วยนโยบายของฝั่งผู้บริหาร เราเข้าใจเขา เขาเข้าใจเรา ผมไม่ได้ซีเรียสกับคนบางคนที่มาชูป้าย แต่ผมยอมฟังฝ่ายผู้บริหารทุกวินาที เขาให้กำลังใจตลอด ให้ทำทีมอยู่ตลอด เพราะรู้ว่าเราพลิกกลับมาได้ เหมือนที่ผมบอก ฟุตบอลมันเพิ่งสร้างทีม อยากให้ทีมชนะก็ทำได้ อย่างที่ผมบอกต้องอดทน ถ้าทีมผมเล่นแบบนี้ ผมมีโอกาสชนะได้ในหลายทีม ถ้าคุณรักสุพรรณต้องมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจเด็ก เกมนะเราจะเจอเชียงราย ผมเอาชนะเชียงรายได้ในปีที่แล้ว 2-1 คุณต้องเข้าใจ ไม่มีใครทำได้
誰かの声が
แต่เราทำได้ โดยปีนี้แฟนบอลเข้ามาชมในเกมสนามได้
日の光が少しずつ
ในเกมกับสุโขทัยเราก็ทำได้ เพราะแฟนคลับ ดังนั้นเราคนสุพรรณด้วยกันไปด้วยกันแค่นั้นเอง อเดบาโยกล่าวปิดท้าย อเดบาโยกุนซือใหญ่ช้างศึกยุทธหัตถี